คลิปนี้เราจะมาแยกพอตหรือว่าต้นอ่อนของแอสโตไฟตัมกันค่ะ นี่เป็นแอสโตไฟตัมนะคะ อายุประมาณ ห้า เดือน ถึงเวลาที่จะแยกลงดินปลูกแคคตัสแบบนี้แล้วนะคะ จะมีวิธีอย่างไร เดี๋ยววันนี้นกจะมาสาธิตให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ส่วนตัวนกเองนะคะสำหรับแอสโตก็จะชอบแยกพอตออกมาเนี่ยอายุราวๆ ห้า เดือนประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าสารอาหารที่อยู่ในดินเนี่ยหมดแล้วนะคะ เริ่มจะหมดแล้วแอสโตก็เริ่มที่จะโตขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับพอตนี้อายุ แปด เดือนนะคะ จะเห็นได้ว่าต้นเนี่ยโตกว่า ห้า เดือนนิดหน่อยนะคะ คือปล่อยไว้นานไปเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผลดีหรือว่าไม่ได้โตเร็วนะคะ เพราะว่าสารอาหารที่อยู่ในวัสดุเพาะเนี่ยเริ่มที่จะหมดไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแยกกันเลยนะคะ ก็เคาะแบบนี้หรือว่าบีบแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะนำต้นอ่อนออกมา มือเบาๆนะคะ เพราะว่าต้นอ่อนก็ยังเล็กมากๆค่ะ วัสดุในการเพาะของนกก็จะเป็นชั้นล่างก็จะเป็นกาบมะพร้าวนะคะ ตรงกลางเป็นดินปลูกแคคตัส ด้านบนนะคะก็จะเป็นพิสมอสค่ะเพื่อนๆ วันนี้นกจะแยกใส่กระถาง สอง นิ้วนะคะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ หรือจะเป็นหินภูเขาไฟนะคะ หรือจะเป็นถ่านทุบนะคะ ได้หมดค่ะ แล้วแต่ว่าเราสะดวกค่ะ จากนั้นก็ใส่ดินปลูกแคคตัสทั่วไปเลยนะคะเพื่อนๆ เน้นโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็วค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เป็นสูตรดินปลูกไม้โตนะคะ ก็คือสูตรเดียวกันกับที่นกปลูกไม้ที่เปลี่ยนกระถางนั่นแหละค่ะ จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะ ห้าถึงสิบ เม็ด ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะจะทำให้แคคตัสของเราเนี่ยตัวแตกได้นะคะ จากนั้นใส่สตาร์เกิลจี กันเพี้ยแป้ง กันแมลงนะคะ กันเพี้ยหอยนะคะ ใครมีก็ใส่ไว้นะคะ เวลาที่เราแก้ตอนเพี้ยที่ลงแล้วเนี่ยแก้ยากนะคะ จากนั้นนะคะก็เกลี่ยเกลี่ยให้ปุ๋ยให้สตาร์เกิลจีเข้ากันนะคะ จะใช้ฟอเซปแบบนกหรือว่าจะใช้ไม้ปลายแหลมไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะ ปลูกลงไปแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวนกแล้วนะคะ ก็จะใส่ลงไปประมาณ สี่ห้า ต้นต่อกระถาง สอง นิ้วค่ะ ยังไม่ได้แยกเดี่ยวออกมานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแอสโตก็ยังเล็กอยู่นั่นเองนะคะ ปลูกแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะให้เขา โตด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบนี้เกือบเกือบหนึ่งปี ถึงจะออกมาแยกเดี่ยวได้นะคะเพื่อนๆ ปลูกแบบนี้นะคะ ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่เปลืองกระถางนะคะในช่วงนี้ แล้วก็ถ้าเราปลูกแบบเดี่ยวๆนะคะ จะทำให้เราเนี่ย ควบคุมความชื้นยากมากๆนะคะ เพราะว่าต้นของเขาเนี่ยยังเล็กอยู่ค่ะ จากนั้นก็ใส่หินโรยหน้ากระถางเพื่อที่จะพยุงลำต้นด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราปลูกรวมกันหลายๆต้นค่ะ กันเวลาที่ เรารดน้ำนะคะ ดินเนี่ยไม่กระเด็นโดนต้นด้วยนะคะ แต่จริงๆ ปลูกแบบนี้เราจะยังไม่รดน้ำให้ชุ่มมากนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะเรียงเป็นแถวก็ได้ หรือว่าจะปลูกให้ เป็นกระจุกแบบนี้เหมือนนกก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยค่ะเพื่อนๆ แต่นกคิดว่าปลูกแบบนี้ง่ายนะคะ เราไม่ต้องจัดอะไรมากค่ะ การเจริญเติบโตก็ไม่ได้ต่างกันนะคะ จะปลูกแบบไหนก็ได้ แต่ว่าเน้นตรงที่ว่าอย่าเพิ่งแยกเป็นกระถางเดี่ยวค่ะ แอสโตนะคะ ต้นเล็กๆ เพื่อนๆสังเกตดูก็อาจจะดูยาวๆนะคะ ไม่เหมือนต้นโตๆ แต่ว่าเมื่อเวลาที่เขาโตขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเป็นทรงกลมอย่างที่เราเห็นเองค่ะเพื่อนๆ แอสโต เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่ตอนเล็กๆจะเหมือนกับต้นยืดนะคะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เมื่อเขาโตเนี่ยเดี๋ยวเขาสวยเองค่ะ ใส่หินโรยหน้ากระถางลงไปแบบนี้ค่ะ จะทำให้ต้นไม่ล้มนะคะ ช่วยพยุงลำต้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สามารถรดน้ำได้ทันทีค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งรดจนชุ่มนะคะ รดแค่ผ่านๆแค่ดินข้างหน้ากระถางเปียกพอค่ะ สองกระถางล่างนะคะ อายุประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือน รูปร่างก็จะชัดเจนเป็นแอสโตไฟตัมแบบกลมๆค่ะเพื่อนๆ สามารถที่จะแยกเป็นกระถางเดี่ยวได้แล้ว หรือว่าจะรออีกสักนิดนึงก็ได้นะคะ สำหรับสองกระถางนี้นะคะ ถึงเวลาแยกแล้ว แต่ว่านกก็ยังไม่ได้ทำสักทีค่ะ เมื่อเราปล่อยไว้นานๆ ต้นของเขาเนี่ยก็จะโตช้านะคะ แบบนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วควรที่จะแยกเลยนะคะ เมื่อเราแยกก็จะเป็นต้นเดี่ยวๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเริ่มโตขึ้นมานะคะ อีกประมาณราวๆ หกถึงเจ็ด เดือนเนี่ยสามารถที่จะเริ่มให้ดอกได้แล้วเป็นบางต้นค่ะ ชุดนี้นะคะนับจากการเพาะเมล็ดนะคะ ก็จะราวๆปีครึ่งโดยประมาณบางต้นเนี่ยเริ่มโตนะคะ บางต้นให้ดอกแล้วค่ะ หรือถ้าเป็น standard แอสโตร จริงๆแล้วนะคะ ก็ประมาณ สอง ปีก็จะเริ่มให้ดอกค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือดอกแอสโตไฟตัมสีเหลืองค่ะ อันนี้อายุ สอง ปีนะคะ สำหรับต้นนี้ ดอกนี้เป็นดอกแรกของเขาเลยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับการแยกพอตแอสโตรแบบง่ายๆ เพื่อนๆก็สามารถไปทำได้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ